ทหารร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดตากจับกุมอดีตตำรวจนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาค้าอาวุธสงครามส่งขายให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ในฝั่งประเทศเมียนมาครับ ตำรวจภูธรจังหวัดตากและทหารมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ควบคุมตัวดาบตำรวจเสกสรรก้อนแก้วอดีตนายตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดตากไปสอบสวนและดำเนินคดีนะครับตามหมายจับคดีมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนสงครามไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยถูกจับกุมได้ที่บ้านพักในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับหลังหลบหนีไปกบดานอยู่กับกลุ่มชาติพันธุ์ในฝั่งประเทศเมียนมาและลักลอบกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ดาบตำรวจเสกสรรขับรถกระบะบรรทุกอาวุธสงครามฝ่าด่านตรวจบ้านห้วยหินฝนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่พบปืน เอ็ม สิบสี่ จำนวน สิบ กระบอกกระสุนแบบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวน สิบเอ็ด นัดและกระสุนปืน เอ็ม สิบหก อีกกว่า สามพัน นัดรวมถึงยังมีปืนอากาและเครื่องกระสุนอีกจำนวนมากซึ่งเตรียมส่งขายให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ในฝั่งประเทศเมียนมาครับ